เมื่อไม่อยากปล่อยให้ทีมร่วมลีกครับแมนยูก็อาจจะถอยแล้วก็ได้ในดีลของแฮร์รี่เคนนะครับมีรายงานบอกว่าแมนยูไม่น่าจะเอาแล้วแฮร์รี่เคนเพราะว่าสเปอร์ยืนกระต่ายขาเดียวนะครับไม่ปล่อยแฮร์รี่เคนให้ทีมร่วมลีกหรือว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Sky Sports อังกฤษนะครับรายงานบอกเลยว่าแมนยูตอนนี้น่าจะยอมถอยแล้วในดีลของแฮร์รี่เคนครับเพราะว่าสเปอร์มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่อยากขายแฮร์รี่เคนให้กับสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราต้องบอกว่าแมนยูตกเป็นข่าวว่าอยากได้แฮร์รี่เคนมาอย่างยาวนานแล้วนะครับและคาดว่าจะพยายามยื่นข้อเสนอขอซื้อระหว่างตลาดนักเตะซัมเมอร์นี่แหละ แต่ว่ายังก็ตามครับแดเนียลเลวีประธานของสเปอร์เองไม่มีแผนขายแฮร์รี่เคนและย้ำว่าหากจำเป็นเนี่ยไม่มีทางขายให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย สัญญาของแฮร์รี่เคนจะหมดแล้วในช่วงซัมเมอร์หน้าครับหมายความว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะขายแฮร์รี่เคนแลกกับเงินหากสุดท้ายแล้วไม่ต่อสัญญาใหม่นะครับนั่นก็หมายความว่าหากสุดท้ายสเปอร์ต้องขายแฮร์รี่เคนออกไปครับก็อาจจะเป็นไบเยิร์นหรือว่าเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวณเวลานี้นะครับโอ้โหแมนยูน่าจะยอมถอยถ้าสุดท้ายแล้วสเปอร์มีจุดหมายปลายทางเดียวก็คือไม่ขายให้ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับยืนกระต่ายขาเดียวยืนยันว่าอยากขายทีมนอกลีกมากกว่าโอ้โหก็ต้องมองคนอื่นแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจะไปให้วัยรุ่น